จริงเหรอ
เฮ้เฮ้
ใช่วันนี้แม่อยู่บ้าน ค่ะวันนี้วันเกิดคุณแม่
ว้าว
วันนี้วันเกิดเป่าเอง
นี่คือการตัดคอเจ้า
<laughs> อาตีดับตีดับตีดับกันตีดับกัน
ปิ้งปิ้งปังปัง
ตะละเลงเต้นเต้นตะละแทบแทบตะละแทบ
ฟันมาแล้วนะ
ป๊าป๊าอยู่นี่
อ้าวเรียกลุงสอน
นี่ป๊าป๊าอยู่นู่นอันนั้นลุงสอนไม่ใช่ป๊าป๊า
ลุงสอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงสอน
อันนี้ลุงสอน เรียกลุงสอนเป็นป๊าป๊า
เออ
ป๊าป๊าทุกคน
<laughs> ทุกคนเป็นป๊าป๊าเหรอ
ป๊าป๊า
ไปป๊าป๊าฝึกหน่อยสิ
นะ
ป๊าป๊าฝึกอุ้มหน่อยสิ
ฝึก
ไหนเรียกยุงช้อน
ใช่วันนี้แม่อยู่กับแสนดีวันนี้วันเกิดค่ะ
เจ้าจะต้องโดนตัดคอ
ยาวโอ้ย
ประหารชีวิต
เฮลเฮล
<laughs> ตายซะ
โอ้ยมีเสียงด้วย
แทง โดนแทงโดนแทง
เล่นอะไร สวัสดี
ไหนคู่ไง
นี่สวัสดีนี่
ไหนถ้าถ้ามันเคี้ยวไง
โอ้น่ารักน่ารัก
มันเคี้ยวไง
คนนี้ใครคะคนนี้ใครเนี่ย ลุงสอน
ตอนนี้ไม่ปวดอื้อเลยเหรอวันเนี้ยยังไม่ได้อื้อเลย
เอาเดี๋ยวก็เจ็บรูตูดอีกรอบ
ยังเลย
อันนี้ยังไม่อื้อเลย
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งขวบสามเดือนค่ะ
แต่นี่เป็นกบอ่ะ
ขวบสามเดือนกำลังจะขวบสี่เดือนแล้วนะใกล้ละ แย่จังเฮ้เฮ้
อืม
ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ
จะดีไหมเอ้ยไม่เห็น เออ
บ้าง
ได้จ้ะ
อันนี้เรียกตาชัดมากเลยนะตา
แต่ดีอยู่ไหนนะมองไม่เห็นเลย
ป้าป่า
ไม่ ป้าป่าที่ไหนล่ะ
ป้าป่า
ว้าปา
ลุงสอน
ลุง
ลุง
ป้าป่า
ป้าปา
ลุงสอน
ไหนคนไหนป้าป้าชี้คนไหนป้าป้าหนูเออก็ยังรู้อยู่นะ
อ๋อก็ถูก
แต่ว่าดีมืออย่างนี้นะ เลี้ยวนะ
แต่ตาไม่มอง
อ่ะ
พี่สอน
แต่แต่ชี้
พี่สอนมีใบสำรองปะ
เอาเลยครับ
เออ
ทำไมไม่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
แบบอยู่นี่รถ
ยืมหน่อยดิ อ๋อสวัสดีจ้าวายย่อวายย่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงสอนด้วย
เดี๋ยวพี่สอนยืมหน่อยดิ
ลุงสอนสวัสดีแต่นี่ก็แต่นี่ก็สวัสดีค่ะโอ้ทำไมเก่งเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ ยืมหน่อย
ป่าไหนเรียกยังไงเรียกลุงสอนยังไง
สอนให้สอนให้เรียกพ่อนะแต่แสนดีเรียกป๊าป๊านะ
สอน
เออ
สอน
แต่นี่เรียกเรียกผู้ชายทุกคนเป็นตา
อันนี้ สอน
แล้วก็ทุกคนก็เป็นป้าป๋าใช่ไหม
สอน
ได้ปะ
ป้าป๋า
ไม่ได้เหรอ
ทำไมมา
อ่ะ
คล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ
เรียกป้าก่อนป้าตาก่อน ป้าตา
เอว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 
แต่นี้ป้าตาง่วงนอนหรือยังเรา เราง่วงไหม อืมอืม ปวดอื้อไหมเรา ได้แต่ตดอะตอนกินข้าวอะตดแต่ไม่ไม่ยอมปวดอื้ออะ
โอ้ เจ็บ
เดี๋ยวดิพรุ่งนี้อะไม่ยอมแต่ตื่นถ้าถ้าไม่อื้อวันนี้พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาอื้อเลย
เมื่อกี้มีกินเลยทั้งไส้
อืม มี ตด
รถมา ไกล
ใช่ช่วงนี้กำลังจะจำ
สว่าง
สันนี่นอนกับใครคะวันนี้
อ่ะเฮือ
สันนี่นอนกับใครคะวัน
อ่ะเฮือ
นอนกับใครดีวันนี้
นะ
มีให้เลือกมากมาย
ช้อยเราเยอะมากเลย
อ่ะเฮือ
แต่ไม่ไป
แซนดี้แซนดี้ขาแซนแซนฮะ
บอ
บอไม่บอนอนบอนอน
บอ
บอ
โอเค ว้าวอะไรอะเสียงอะไรอะ
นี่แหละเสียงนี้เนี่ย
เออ ถุงเท้า
เหรอเอียดเหรอ
เท้า รองเท้า
มันนี่มันเข้ายัง
เท้ามันจะดังเบียดเบียดกัน
ลุงสอน
แต่นี่ ไหนลุงสอนเรียกลุงสอนก่อน
แซนดี้สวัสดีพี่ๆหน่อยนะ
เดี๋ยวเรียกเอาติดเท้าติดเท้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยสวัสดีค่ะ
ขย่งขย่งแล้วมีความอยากออกขย่งขย่งอ่าหาคนอุ้ม ตกตกตกลุงสอนกันหาคนอุ้ม
นะ อันนี้
ขย่ง
เพราะว่าในนี้ไม่มีใครอุ้ม
เออ
มาใหม่
เออ
มา
ดูสิมันอาจจะเอา
นั่นนั่นนั่นแล้วจะตกลุงสอนให้สอนอุ้มออก
เนี่ย
มันจะฉลาดนะ
ปูอยู่บ้านค่ะปูอยู่บ้าน
ฉลาดนะ
ทำตัวน่ารักยังไงนะ
ทำตัวน่ารักกัน
ทำตัวน่ารักทำตัวน่ารัก
นะ น่ะอ้อนอ้อนลุงสอน
เออ
อุ้ยดูทำท่า
อ้อนลุงสอนให้ลุงสอนอุ้ม
ไหน
เรียกลุงสอนก่อน
เออ
รองเท้า
รักลุงสอนเปล่า
กายกรรมเหรอ
รักเปล่า
ใช่ป่ะ
นายอุ้มให้อุ้มให้อุ้ม จะให้อุ้ม รู้ไปหมดอ่ะ รู้ไปหมดอ่ะอีอีอีอาอา
เอ้า
เอา เอาอุ้มดีๆดิ
เดี๋ยวรถ
อีอีอาอา
อยู่บ้านสุพรรณครับ
เปิดโทรทัศน์อีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวแซนดี้แล้วคุณพ่อขังคุณพ่อไว้คนเดียว
ยักษ์นะเนี่ย
แซนดี้ขังยักษ์ไว้อ่ะทำไงอ่ะ
ไหน
ไปไหน
อุ้ยหายใหญ่อ่ะ
อุ้ยใครโทรมา
ฮะ
<laughs> ไปกันหมดแล้ว
อ้าว
เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
ไปกันหมดแล้ว
เอ้า เขามีอะไรกินนี่
ผู้ชายตอนนี้เริ่มพูดแล้วแซนดี้
อะไรกินบ้าง
แซนดี้หิวข้าวไหมคะ หิว <laughs> แซนดี้กินข้าวทั้งวันเลยนะ
ยาเลยเพิ่งจะกินนมออกมาเห็นนมรอบต่อไปก่อนนอนอีกฮะ
ตอนนี้พูดเก่งแล้ว
ยังวัน มีวันตัวหนึ่งหลุดเข้ามาพี่มองหาไม่เห็น
มีแมงวันด้วยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่ามันจะตาบอดมันไม่รู้มันเกาะตรงไหนนิ่งแหละ ตึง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  ปงปงปงทำปากทำอะไรอะคะ
ทำอะไรทำอะไร
จะพูดอะไรคะ
โอ้
ไม่ใช่ลาย
แซนดี้จะพูด
จะพูดอะไรคะ อะ
เรียกใคร
เรียกใครอะ ป้าป้า ป้าป้า
เรียกลุงสอนมาป๊าป๊า
ป้าป้าหนูคนไหน อ่า
ป๊าป๊าคนไหน
ไหนป๊าป๊าหนูอยู่ไหนคะ แต่นี่ไหนป๊าป๊าหนูคะ ป๊าป๊าหนูอ่ะ อ้าวแต่นี่ไม่มีป๊าป๊าแล้ว
ไอ้
ฮะเรียกใครคะ
ป๊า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 คนไหน
ข้าวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
อันนี้ป๊าป๊าคนไหน
ไหนไหนคุณพ่ออยู่ไหนนะคุณพ่อแสนดีอยู่ไหนนะแสนดีเห็นไหม
โอ้ค่อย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 
แสนดีเห็นคุณพ่อไหมคะง่วงแล้ว
พ่ออยู่ไหนพ่อหนูอยู่ไหน
มดดำเลยมดดำ
ใครคือพ่อที่แท้จริง
ป้าป้าป้าเรียกอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวจัดต้อยจัดคำเรียกอย่าเลยควักมือด้วย
ขอบคุณค่ะ ยายดูหนูตลอดเลย
อันนี้นิ่มมากเลยแสนดี
<laughs> มีน้องชายอีกคน
ตุ๊กตาตัวใหญ่กว่าเราอีก
อุ้ยหอมมากเลยแสนดีไปดูกับข้าวแม่คุณกันเถอะ ให้คุณพ่ออุ้มไหมคุณพ่ออุ้มไปดูกับข้าวแม่คุณไหมวันเนี้ย ไปดูที่กับข้าววันเกิดมีอะไร
แล้วเรา เราจับเขาให้เต็มก่อน
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่
หอมมากเลย <laughs>
บึ้ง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  บึ้ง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  ตัวนี้จะให้เขาเหรอ
เสื้อน้ำเงินพี่ชายคนโตน่าจะค่ะ
ตัวนี้เขาน่ารัก
เนี่ยเป็นพี่ชายคนโตหน้าเหมือนกันมาก
อันนี้
โอ้
อันนี้ตัวนี้เขาน่ารักนะเฮ้ย
รักไหมรักไหม
คนอยากออกคนอยากออก
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เอาเวอร์เวอร์เวอร์
โอ้น้องโอ้น้องแต่นี่โอ้น้อง
แสนดีเรียกคนมาอุ้มสิ
อันนี้โอ้น้องดิ
เรียกเรียกคนมา ช่วยด้วย
ทำเสียงอยู่คอ
อ่ะโอ้
เอาเอา
ขอบคุณค่ะ
เอา
โอ้น้องโอ้น้องก่อน
พี่มาตาขอบคุณครับ อาแสนดีร้องเพลงวันเกิดยังไง โอ้จะเรียกจะเรียกจะเรียก
บาบัว
รู้ไหม
เรียกใครอะคะ ใครเป็นป๊าป๊าอีกแล้ว อืม
สอนให้เรียกพ่อนะแต่ป๊าป๊าชัดมาก
อืม อืมอ้าป่ะ
มาอุ้มเลย มาอุ้มเลย อย่า
หนูหนูเยี่ยวใส่ที่นอน
<laughs> ตีหัว
อ่ะ
หาลุงสอนอุ้ม
เอาลุงสอนอุ้มเลย
อ้อลุงสอนจังเลยอ่ะฮะให้ลุงสอนอุ้ม
อันนี้ตรงนี้นี่
ให้คุณพ่ออุ้มสิ
อันนี้ตรงนี้พ่อสิ
คุณพ่ออุ้มไหม
เรียกลุงก่อน
พ่อเป็นวูล์ฟเวอรีน
เรียกเรียกลุง
ไม่ไม่สนใจอยากออก
ลุง พูดก่อน ลุง พูดก่อนลุง
เรียกป๊าป๊า เรียกลุงสอนป๊าป๊า
ที่อาปากสำเนาถูกต้อง <laughs> เนาะจะเหมือนอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วแสนดีแสนดีจุบจุบลุงสอนยังขอบคุณค่ะก่อน
ไปไหนไปไหน
ไปแล้วขี้เมาขี้เมาไปแล้วขี้เมาจะไปอย่างเดียวนะขี้เมาออกมานี่ก็เจอ
เราไปดูกับข้าวแม่คุณกันค่ะ ป้าพ่อ
ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะล้มนะคะเห็นเขานึกว่าจะไล่เล่นกับเขาเขาจะวิ่งอย่างเดียวแหละ
ไปไหน
ดูเท้าดูเท้า
โหโอ้โหโอ้โหไวมาก
ซอยยิกยิกยิก
แสนดีไหนคุณพ่อ แสนดีมาชี้ดิ
ไปกับป้าไหมเรา
แสนดี
อะไรอ่ะ
ฮะ
กุ้งกุ้ง
เดี๋ยวโดนหน้าเดี๋ยวโดน
นี่นี่คุณพ่อนี่
ตอนละตอนละ
หน้าเดี๋ยวโดนหน้า
นี่ คุณพ่อกับคุณปู่ค่ะ
ดูดิ
นี่คุณพ่อ
มามามา
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
แต่นี่ช้า
อ๋อเออเดี๋ยวสอนฝากเอาผ้าผ้าเปียกอันนั้นนะเช็ดโต๊ะให้หน่อยดิโต๊ะเนี่ย
อืม
<laughs> แล้วเราไปดูกับข้าวกันพี่ๆ
ๆผ้าเปียกในซองนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
แค่ถุงสีฟ้าเนี่ยนั่นแหละผ้าเปียก
เนี่ย
ไหนกับข้าวยังยังไม่ครบใช่ไหม
ป้าอ๋อ
อันนี้อะไรแกงหมูขาหมู
ป้าอ๋อ
ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยพี่ซอนแกะดิ
เจ็ดตัว
จ้ะบินมานี่แหละจริงๆเขาบอกตั้งแต่เย็นจะลง
กาอูอันนี้ของเมื่อตอนกลางวัน
ตัวได้ตัวนี้ตัวโน้น
น้ำพริก นี่น้ำพริกอะไรอะแม่
ไม่เหรอเจ็ดตัวเนี่ย
น้ำพริกปลาแห้งนั่นแหละแต่ว่าแม่มาเอาปลาทอดไส้จะกินกับสะเดา
อ๋อ น้ำพริกคุณบังออนนะจ๊ะ แต่ว่าใส่เนื้อปลาเพิ่ม
ตำตำตำเนื้อปลา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปลาใส่เข้าไป
มันก็เลยฟูโอ้กินกับสะเดา
เหมือนป่นปลา
อ๋อ คล้ายๆ แล้วเอาของเราไปป่นปลาได้ด้วย
ใช่เพราะว่าให้มันเป็นเนื้อเนื้อจะได้กินกับสะเดา
ปลาหายไปครึ่งท่อน
สะเดาอร่อยมากเลยอะ
โอ้ยพี่ๆสองพัน
ไม่ขม
ครบไหม
ไม่ขมค่ะหนูกินได้
คน กินข้าวกันค่ะ
ถ้าหนูกินได้ก็แสดงว่าแซ่บ
มื้อนี้เป็นวันเกิดหนู
เพราะว่าปกติหนูกินขมไม่เป็น
กินสะเดา ว้าว
กินขมไม่ได้
จะได้เสด็จสะเดา
เอาลูกชิ้น
ไม่ใช่กินไม่เป็นเรากินขมไม่ได้
เอาเอาลูกชิ้นเอาก่อนไหม
นี่อันนี้
เนี่ย
อันนี้แม่ก็ทำแหละ เนี่ยขาหมูเนี่ย
หืม
ซื้อมาเป็นค่าๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ซื้อเป็นขา
โอ้ยนี่น้ำจิ้ม เดี๋ยวจะมี
ต้มยำขาหมู
กุ้ง
อุ้ยแปลอะไรมันเล่นเหรอคะ
กุ้งเผา
น้ำเกลือ
เดินไวมากอะแสน สุขสันต์วันเกิดขอบคุณพี่น้ำฝนค่ะ ลงคลิปไปเหมือนโดนปิดกั้นเลยอะ
ป้าป้าอืม
คลิป
ป้าป้าอยู่ไหนล่ะคะ
คลิปไม่ ไม่เปิดการมองเห็น
บ๊ายบาย
โอ้ไม่ไม่ใครหรอก
เท้าจิ๋วจิ๋ว ดูดิ ดูดิ ซอยเท้าไวมาก
น้องสอนไหนลูกศรไปจับลูกศร
มีความสุขมากๆ ขอบคุณแม่น้องไอซ์ครับ
อ๋อเหลือกุ้งกุ้ง ยักษ์
Happy New Year นะคะพี่ๆ
เดินไป
เหลือกุ้งยักษ์
อุ่นกุ้งกัน
เดิน เดินไวมาก <laughs> ลืมเอาใส่จูงที่จูงมา
No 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 อ้าวเอาไปไว้ตรงนู้นที่ลูกที่มันอยู่ตรงนู้นที่มันอยู่ตรงนี้
เก็บที่ เก็บที่
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
โอ้คนทุกอย่างเนี่ยชอบชอบชอบทั้งคนวัยนี้วัยกำลังคน
ตอนนี้ก็วิ่งแล้ว ตอนนี้ไม่เดิน ตอนนี้วิ่งแล้วนะ
ของแขนค่ะ
อ่ามา
จืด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 อุ้ยกุ้งมาแล้วแสนดีเคยเห็นกุ้งไหม
ของแขน
นี่ไงกุ้ง
กุ้งแสนดีบอกกุ้ง
เอากี่ตัวคะ เอากี่ตัวคะ
กุ้ง
โอ้อ้าปากใส่เลยอ้าปากใส่เลย
กุ้ง กุ้งสุพรรณเยอะค่ะบ่อมีบ่อเยอะแต่ไม่ใช่บ่อเรานะเราก็ไปซื้อมาอีกทีนึง
มีคนตามกุ้งเลย
อันนี้กินวันเกิดกันในบ้าน ก็กินเนี่ยแหละกินปกติเนี่ย
คนตามมาหยิบกุ้งด้วยเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
พี่คิตตี้
ตาย
ไหนเรียกตาได้ไงคะแต่นี่เรียกตาก่อนเลยตา
เรียกตาก่อนตา
ตา
พ่อคุณ
ตา โอ้เอาเข้าตา
เอาไปไว้ที่เดิม
ไหนสอนหน่อย
เอาถุงถุงไปไว้ที่เดิม
อ่า
แน่
ให้คนอื่นเก็บ
ทิ้งเลย
ให้คนอื่นเก็บ
ไหนหนูเอามาจากตรงไหนอ่าแต่ดีจะไปเก็บ
เออใช่ นี่ก็ขาลอยเดินเดินิเร็วมาก
ไปเก็บที่เด ม ไปเก็บที่เดิมค่ะที่เดิมไม่ใช่ตรงนี้นี่แต่มีเอามาจากตรงนี้
ไวมากเลยดูเดิน
โอเคค่ะแม่คุณวางให้นะคะตรงนี้นะคะโอเคเก่งค่ะ
นี่จะทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
ตบมือ
ไปตบมือกัน
ตบมือจะไปนอนอันนี้ให้กล่อมก่อนไหมคะหรือว่าไง
นะ เออ
ฮะ
ให้นอนก่อนหรือว่าประพานกินข้าวก่อนไหม
เออกินก่อนก็ได้
เออประพานกินก่อนดิ
เออ
เออผ่านกินก่อน
ผัดกัน
อะไรเนี่ย
ขยันเดินมาก
โอ้มัน ไม่ได้ด้วย no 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 นี่น้ำน้ำไอ้นี่ อะไรวะไอ้ที่ยากันยุง no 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 ไปป้าไปกินข้าวเลย
ไส้กรอกไข่หรือเปล่าคะ
นะ
เออไปไปกล่องเลย
ไม่กอใคร
ไหนนี่
ไป พี่จันพี่จันถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปถ่ายไอ้นี่
อ้าวดูใครมา
ดูที่ดูที่จ้าเอ๋จ้าเอ๋อ้าวพ่อนี่นะ
ใครมาใครมา
อยู่นี่ไง
จ้าโทรศัพท์พี่รักอยู่ไหน
ฮะ
โทรศัพท์พี่รักอยู่ไหน
แถวๆนั้นอะ
แหวกแหวกโอ้โห มีอะไรไหมอ่ะ
ที่อยู่นี่อัน นี่ห้องใครอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีเลย
มาถ่าย
หนูซนไหมแสนดีซนปะ
เอาไปมุดเข้าอยู่
หืม แสนดีซนหรือปะ
เห็นสะเดาแล้วอยากกิน
มุดอะไรไปอยู่ในนั้น
ฮะ โอ้ แสนดีไม่ซนเลย
สะเดาบ้าน
แป๊ะ
ป้าเช้า
อร่อยอ่ะ
อันนี้เราเศษอาหารได้ไหม
ค่ะ
เศษอาหาร
โอ้โห
ได้ได้ได้
ต้นนึง
มันนะ
อะไรอ่ะ
พี่รักกล้องพี่รักอยู่ไหนอะ
อะไรอ่ะ
อย่าจับผม
ไป ได้ของไปแล้ว
อันนี้เหรอใช่เหรอมีมีให้เลือกแค่นี้เองเหรอ
ไปมา เอาไปไหนอ่ะเอาไปเก็บที่เดิมไหมเอาไปไหน
เอาไปเล่นในรถในรถ ในคอกในคอก
เนี่ยเขาตามดูตลอดเลยนะเห็นไหมเอาไปไว้ไหน อืม
ดูพี่ขาดดู
พี่พี่แสนดีไม่ตนเลย
ตำใส่ปลา
ไปแล้วค่ะ
โอ้ย
ซื้อมาเมื่อก่อนหรือว่า ซื้อมาเลย
เต่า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  เต่า อะไรนะ เอาไปลื้อเขาป้าออมได้ยัง
อันนี้ก็ซื้อมาหรือว่าอะไร
นอนเนาะ
ไหน
ปลาทำเอง
ทำเองทั้งหมดเลยจ้า ลูกชิ้นอย่างเดียว
อ่า
มาสนิ
ลูกชิ้นแวะตลาดนะ
อืม
แต่ว่าทำน้ำจิ้มใหม่
มีสะเดามัน
โอ้ย
อืม
<laughs> พี่พี่ตาลายแล้วนะพี่พี่ตาลายแล้วนะ
จะเดาอ่ะ ถ้าถ้าไม่หมดเหลือไว้ให้หนูหน่อยนะไม่คุณ
โอ้ยอยู่ทุ่ง
นะเลยแยะ
อยู่ที่บ้านอีกทุ่ง
อร่อย
ลองบอก
จะเอาไปกินกรุงเทพ
ช่วยด้วย
พอจะกลับมันจะเน่า
รุ่นนี้
เดี๋ยวไปเอาไม่ได้
เอ่อถอดถอดถ่านที่ไหนคะ
เยอะแยะ
รุ่นนี้เอา
จะไปทำลาบ
เก็บเก็บเก็บไปไว้ที่เดิมเก็บไปไว้ที่เดิมเก็บไปไว้ที่เดิมลูก
ถ่านออกตรงไหน
เก็บไปไว้ที่เดิมนะคะ
มันมันเหมือนของบูดเลยอ่ะ
รุ่นนี้แบตจะหมดเมื่อไหร่คะ
ทำไม
รสชาติมันเหมือนบูดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันดู
อ้าวตก
อะไรรสแบบนี้เหรอ
เบนโตะเหรอ
รสมันเหมือนรสมันเหมือนเหมือนเครื่องแกงบูดอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ถังขยะถังขยะ
โดนหัว
เออไปไหนไปไหน เอาแล้วเมื่อไหร่จะหยุด
เดี๋ยว
ลุงสอนขี้เกียจเดินตาม
เออแต่ดีนั่งนั่งดีกว่าให้เขากินข้าวกันหนูนั่งนั่งดูสิให้แสนดีกินด้วย
อ่าแต่ดีนั่งนะ แต่ดีกินสะเดาได้ไหมคะ
ขอกระเดาหนึ่งช่อ
เดี๋ยวเราจะไหนเดี๋ยวอยู่ไหม
อะไรได้ว่าเอ้ย
อืม
อันนี้คือ
เราไม่สอนเราไม่สอน
ไปยัง
อันอัน
เดี๋ยวไปข้างหลังแล้ว
อันนี้มันคือมันคืออะไรอะคะแม่คุณ
เออช็อต
ฮะ
อันนี้มันคืออะไรของหมู
อะไรนะ
กระดูกอ่อน
หืม
กระดูกอ่อน
ขาหมู
ก็ไม่ต้องลบก็ได้แม่ก็จับ
ต้องหลอกไหม
ไม่มีข้างใน
ยุงยุง
บางส่วนก็ไม่กิน
ฮะ
บางส่วนก็ไม่กิน
อะไรนะ
บางส่วนก็ไม่กิน
ขาหมูเนี่ยนะ จริงเหรอขาหมูไม่กินเหรอ
กินอยู่แต่บางส่วนก็ไม่กิน
ทำไมคากิอย่างงี้ไม่กินใช่ไหม
น่าจะผักผิดไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ขาหมู
ขาหมู
คากิคือตรงเท้ามันใช่ไหมไม่กินใช่ไหม
อ้าววันนี้ปีใหม่แม่คุณมีซองสีแดงมาให้ด้วย
อันนี้ไม่ใช่
อ้า
โอ้
อ้าวแต่ว่ามันมันเกิดแม่ไม่ใช่เหรอ
ว อ้าว
อ้าว
อ้าวเอายังไงล่ะฮะ
อ้าว
มีซองสีแดงมาด้วยจะดีชอบป่ะลูก
ต้องถามว่ามีกี่ซอง
แม่อดเลย
อ้าวโธ่
ดูสิ
เอ้
ให้แสน
ย
ดูสิ
ดีปีใหม่เลย
อ้าวแม่คุณหยิบมาแม่คุณหยิบมา
เอาแม่คุณ
เดี๋ยวแสนดีจะไปนอน
รับมอบรับ
รับมอบก่อนปีใหม่ปีใหม่
เอ้ย กูต้องตำน้ำกินน้ำพริกกระปุกแล้วแหละเผ็ดมาก
แสนดีชอบป่ะลูก
อะไรนะ
เหมือนรู้เลย
ชอบ
น้ำพริกแม่คุณเผ็ดมาก
แสนดีชอบเปล่า
อุ้ยเหมือนรู้เลยว่าแม่คุณจะ
ฮะ
อะไร
มีซองแดง
นี่ไง
โอ้โห
ด้ามยาว
อืม
นี่
ๆไปตำใส่ปลา
เราไม่มีชื่อเปาด้วยมีชื่อแสนดี
ป้า
อ่ะ
เออ
เออเออนี่มันยาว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 
เออ
เช็คซิว่ามันหนาหรือเปล่า
เออเอย
เออ
อันนี้ของลุงสอน
อ่ามีของ
เย้
อ่ะตบมือไหนตบมือ
ลูกต่อ
ตบมือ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 
ตบมือ
อันนี้ของป้าอ๋อม
เอ๊
เออ
ตบมือลูก
อันนี้ของป้าอ๋อม
เอา
มีแล้วมีแล้ว
ได้
อีกมีอีกโอ้มีหลาย
ได้
ไปอันนี้
ซองยัง
อ่ะ
ของป้าพาน
อ่าป้าพานก็มีด้วยโอ้
หมดแล้ว
โอ้ของป้าพานก็มี
ตบมือ
ป้า
ด้วย
ดิลูก
พานป้าพานเอาไว้กินลูกชิ้นไงเวลามาตลาดนัด
ดูสิดูสิโอ้สีเหมือนกันเลย
อ๋อชนกันชนกัน เออ
สีแดงเหมือนกันเลย
เอาไปแลกซองนะ
เสียงดัง
แลกซอง
เอาเอา
อ้าว แล้วนี้จะรู้ได้ไงซองไหนหนากว่ากัน
เอออ้าว
เอาซองตัวเองให้
เอา
ไหนมีเลขอะไรไหม
ดูสิมีเลขไหม
อันนี้ได้แลกซอง
ฮะนี่มีไหม
เอา หมอหมอลูกไปเอาของป้าอ๋อมมาทำไมล่ะ
หืม
ของใครของใคร
เนี่ยตบมือ
โอ้
ชอบชอบชอบ
เอาซองแดง
ชอบไหมชอบไหม
ดีมากดีมาก
ชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบต้องยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน เอ๊
เอ
อ่ะปิ๊งปิ๊งให้อีกทีปิ๊ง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 โอ้จะแกะเลยเหรอ
๊
โอ้
มา
ยจะทำทำ
ไหน
โอ้โห
เส้นดีเอาซองไหนดูสิ
เอาไหนคะ
เออ
โอ้โหชี้ชี้ไม่ได้ชี้ธรรมดาชี้
โอ้ อืม
ใช่ค่ะ ฮะ
ให้พ่อไหมให้พ่อไหมให้พ่อไหม
โอ้ให้พ่อด้วย
โอ้ให้
อันนี้ของหนู อันนี้
จะมั่วแล้วตอนนี้จะมั่วแล้ว
มั่วแล้วเลย
อ้าวอ้าว
อันไหนอันไหน อันไหนคะ
อันไหนลูก
อันไหนชื่อแสนดีอยู่ไหน
ไหนดูสิสองไหน
ซองไหน
โอ้โอ้โอ้บทบาทเหลือเกินค่ะ
เออ
บทบาทเหลือเกิน
อ้า
อ้าว
ว
อ่ะของแสนดี
บทบาทเหลือเกิน
อันไหนของแสนดีลูก
ของแสนดี
ไหน
อืม
อ๋ออันนั้นเหรอคะ
ไหนไหนชื่อตรงไหนชื่ออ่านชื่อก่อน
อันเอ้า
โอ
อ๋อ
โอ้หนูอ่านภาษาจีน้ได้ด้วยเหรอลูกเก่งจังเลย
อันนั้นของใครของใคร ฮะ
ชงชีชงเชา ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น
เออ
อ่ะจุ๊บจุ๊บแม่คุณก่อนไหมอ้าว
อ้าวแกะเลย
เอาฉีกแล้ว
อันนั้นซอง
แกะเลย
จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ
ใครอ่ะ
ของแสนดี
กัน เออ
ไอเขียนแสนดี
ไหนของป้าอ้อม
ใช่ อันนี้ของป้าอ๋อม
อ่ะเอาคืนป้าอ๋อมไปลูกเอาคืนป้าอ๋อม
อันนี้อันนี้คืนป้าอ๋อมก่อนอันนี้ของป้าอ๋อมเรียกป้าอ๋อมมาป้าอ๋อม
อ่าป้าอ๋อม
มาเอา
ป้าอ๋อม
อันนี้ให้พ่อ
เอาของท่านดี
ให้แม่ให้พ่อ
ของท่านดีจะแกะแล้ว
อุ้ยจะแกะเลยเหรอ
เอาเอา
โอ้
เอ๊ะ
เกินเกิน
เขินอันนั้นนั่นแน่ ใครใครใครทำขาดอันนั้นนั่นนั่นนั่นปิดไปกันปิดไปกันปิดไปกัน อันนั้นนั่นนั่น ก็แต่ดีสิทำขาดแล้วเนี่ย เนี่ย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  อันนั้นนั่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 น
ทำไมกุ้มกลิ่มล่ะ
เออจำกุ้มกลิ่มทำไม
อะทำไมกุ้มกลิ่ม
ก็ว่าตัวเองทำทำเปิดเลยเออแปะไว้แปะไว้แปะไว้ไม่ให้ใครเห็นแปะไว้
แปะไว้แปะไว้
แต่ดีไม่ได้ทำขาดนะคะ เอ๊ะปิดไว้ก่อนแปะไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ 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 อ๋ออ๋ออ๋
โอ้
โอเคพ่อเก็บนะ
อแต่ดี อ่ะให้พ่ออ่ะ
พ่อเก็บนะ
เก็บให้
อ่ะ
อันนี้เอา
พ่อเก็บ
ให้พ่อ
ไปไว้ใน
อ่ะยื่นยื่นให้
ส่งให้พ่อ
บัญชีหนูนะ
พ่อ
อ่ะ
ลูกไว้ในบัญชีหนูนะโอ้เคไหมโอเคค่ะ
ฝากไว้โอ ฝากพ่อไว้ เออ
นั่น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 
มา
โอเคค่ะ
นั่น
โอ้โอ้ ห้อมพระคุณก่อนห้อมพระคุณก่อนหืมหืม
โอ้ห้ามมาอ้อม
โอ้
หืมอ่าฮะพ่ออ้อม
โอ้ย
เรียกป้าไงป้า
เอาว่ะเอาว่ะแม่แม่คุณแม่แม่แม่คุณคะแม่คุณ
คุณก่อน
แม่คุณลองลองเอาใส่ปากให้แต่นี้ แม่คุณลองเอาใส่ปากให้แต่นี้
อะไร
กุ้งเหรอ
กุ้งลองดูอะไรนะกุ้งค่ะกุ้งเนื้อกุ้ง
อ๋อ
จะแพ้ไหม่น่า
ลองคำ
เดี๋ยวอยู่ไกลโรงพยาบาลนะ
โอ้ย
แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
อย่าให้ชิมเลย
ชิมไปแหละ
ไปแล้ว
ฮะ
เข้าคอไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมแพ้ก็มา
อืม
แต่ดีไม่แพ้
พอแล้วนะ
ลองแค่นั้น
พอแล้วพอแล้ว
ลองแค่นั้นน่ะ
แล้วคำเดียว
เอาจะเป็นเหมือนเอิร์ธจะตายนะเว้ย เอากินแค่นี้ตาย
ป้าป้า
เราต้องลอง
ก็ลองกรุงเทพเนี่ยมาลองสุพรรณ
นี่
ฮะเป็นไงคะ
พอแล้วค่ะกินคำเดียว
ฮะ
อาการเป็นไงคะ
พอแล้วลูก
ฮะ
ไปแล้ว
แสดงว่ากินได้
พอพ่อแพ้กุ้งไง
แต่ดีขออีก
กินอย่างอื่น
แต่ดีขออีกด้วยนะ
กินอย่างอื่น
ติดใจ
น้ำน้ำไหม
ตีเนื้อไก่เนื้อหมูไม่กิน
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
น้ำอยู่ด้านหลังค่ะน้ำ
อ๋อ อันนะอันนะ
พอแล้วลูก แค่เป็นพิธีค่ะคำเดียวให้กินคำเดียว
จ๋าอะไร
เอาอาจจะอุ้มเนี่ยให้อุ้มจะให้อุ้ม
หากุ้งหากุ้ง
ดู เอ๊ะเอาใหม่เอายังไงดีใช่ไหมเปลี่ยนใจ
ใช่ไหม งา อาจาร อร่อยไหม
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เออแสนดี จะแพ้เหมือนพ่อไหมนะ
ลองลองไหมซ้อมซ้อมทีละคำ
ถ้าแพ้นี่เหี้ยเลยนะ
ซ้อมทีละคำ
อะไรคะอะไรคะ
ต้องต้องดูไว้นะ
ดูดู
เพื่อเพื่อเพื่อ
นะ
ลื่นเพื่ออะไรขึ้น
โทรศัพท์ให้นะ
ฮะ
โทรศัพท์มา
ว่าอะไร
อะไรคะหนูจะเอาอะไรคะ
อะไรเหรออ๋อแตงกวา
แตงกวา
อยากกินเหรอ
ทำไมคะอืมเดี๋ยวเราก็กินนมแล้วลูก นะตบมือด้วย
โอ้
แล้วก็กินนมค่ะลูก
หืม
แม่ทิ้งวันดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าเออซื้อมา
เดี๋ยวนี้เขาทำ
บายแสนดีจะไปนอนแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งซื้อแล้วไปย่าง
bye bye พี่ๆก่อน bye bye
บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบา
bye bye จุ๊บจุ๊บ
ยจุ๊บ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 
รออีกสัก อีกสักสิบนา